ธรรมชาติแล้ว
ทำ
เฮ้ยทำอะไร
ไอ้ทำ
เหี้ย
เอากลับครับกลับ
ครับแพ้กูน้อยเลย ต้นไป
ไม่ถ่ายมือถือไว้
โอ้ยไอ้เหี้ยเรือจม
ง่ายเลย
บอกแล้ว
ขนาดนี้ไม่เกาะแล้วไปทางไหนท่าน ทั่วๆนะ เดี๋ยวไปใกล้ๆกันดีกว่า
ไปใกล้จะได้ไปหาฝั่งนู้น
ไปหากันฝั่งนู้น เอ้ย ได้กี่ตัวแล้ว เอ้ย ก็ดีเต็มเลย
ได้ปะ
เขย่าลงเลยเขย่าลงเลย
ปลาอะไรเอาหมดตรงนี้
เอาหมดเอาหมด อันนี้มือ เอาอันนั้นอยู่แล้วผมประคองให้เอง
โอ้ยเยอะแยะครับ
เต็มเลยอุ้ยมาเต็มเลยเขย่าลงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะแข่งเวลาคุณแข่งเวลา
จะแข่งมา
เอ้ย
อันนี้ มาดูครับวันนี้เราก็แข่งกันนะ กับบนบก กับบนเรือนะครับผม ใครจะได้เรื่องกว่ากันครับไอ้บนเรือก็ ยากอยู่นะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เปิดกล้องอยู่ปะเนี่ย
เปิดอยู่ เบิร์ดก็เปิดกล้องอยู่นะ โอ้ยตัวใหญ่ เอ้าเฮ้ย
มันเห็นตัวปลาชัดๆยังไง
โอ้โหดูดิ บอกเลยดูดิตัวต้นได้ปลาเยอะเหมือนกันนะตัวต้น
ก็บอกแล้วนี้ต้องได้อยู่
เรานะเราเนี่ยใช่ไหม
เราที่ไหนล่ะกูเห็น
ดูดิดูเขาดิไม่ได้สักตัวเลยดูดิ
ตัวเลย
ก็ถือว่าเรือนะอยู่ในเรือของเรา
เหี้ยนะ
เอ้ยอยู่ในเรือของเราใช่ไหม
หวานทีอ่ะแม่งเต็มแหเต็มแหเลยอ่ะ
ปกติใช่ไหม
ข้างๆเยอะ
กูต้องนับกระดิ่งแล้ว อะนับกระดิ่งเนาะ
ก็ดีกันแล้วกัน
เออ พอ
จริงๆนับรวมกันได้นะเพราะปลามันดูไม่เยอะ
รวมนั่นแหละแต่ว่าหมายถึงว่าเรานั่นเฉยรับปลากระดีตอนไลฟ์สดไงแจกของไง
เป็นปลากระดิ่งเดียว
เฮ้ยมีกุ้งฝอยด้วยเหรอ
มีดิต้นเก็บหมดเลยเหี้ยอาจจะไปปล่อยบ่อพี่ต้น จะเอาน้ำนี้ใส่ไงอันนี้น้ำมันดำ
พอแล้วพอแล้ว เออใช่ก็ยังว่าอยู่นี่ไงกำลังจะบอกเลยว่าเอาน้ำนั้นสวยๆ
เปลี่ยนน้ำใหม่
อ่ะแล้วทำไมเราตอนเราเขย่าปลามันก็จะเละอยู่ดีอ่ะ
ไม่ใช่ไม่เละพี่ก็เขย่าใส่ถังไง
อ๋อ เอาเลยเอาเลยต้นเอาเลย
ไอ้ที่
เดี๋ยวผมลากให้ ผมไม่น่าที่ลากให้
เอาน้ำใหม่ใส่ก่อนนะ
เออมันก็สวยดีนะเวลาปลาอยู่ในเรือ เราทำสวยนะ
โอ้โหโอ้โห นี่พี่ต้นต้องเดินมาหาผมตรงนี้ผมยืนอยู่อย่างนี้
ต้นใหญ่ได้ครับโอ้โห
ต้นไม่เล็กนะเนี่ยต้นไม่เล็กนะพี่ต้นบอก
อันนั้นต้นเล็ก
นี่นี่ปลาดินขึ้นตรงนี้เลย
อะไรทำอะไร
หวานไปแล้วไงตรงนี้
เมื่อกี้เม็ดมันขึ้นก็เลยว่า
อ่ะ
เฮ้ยใหญ่จริง
โอ้โห
โอ้โหกำลังกินเลย
โอ้โห แล้วแม่ไม่มีปลากระพงนะแม่
นี่ฮะ <laughs>
แม่บอกจะโดนปลากระพงความหวานชอบเลยครับโอเคมีตัวนะ มันใหญ่
โดนวะเฮ้ย
โอ้โหโดนไหมเฮ้ย
สองตัว
สองตัวสี่ตัว สี่ตัวพี่ทำ
มาลบ
สาย3 นิ้วเอาหมดนะ
เมื่อระวัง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  นี่
สไลด์คันนานลงไปเลย
นี่ฮะ
เอาบ้างเนี่ย ต้องเอาคืนใช่ไหม
โอ้โห
เอากล้วยก็ไม่บอก
ยัดเข้ละมึงเอ้ย
หวานเยอะ โดนกล้วยเลย
โอ้โห อะไรเนี่ย
ผมก็คิดว่า น่าจะหวานแค่รอบนาก็ผมก็คงหมดนากันได้
โอ้โห
เราทำเล่นยอดกล้วยเลย ว่าหรอกเอา
โด
เกือบนิดนึงไอ้สัตว์กูเสียว
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตอนนั้นนี่ตอนนั้นนี่
เฮ้ย
เฮ้ยมินเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีวะ
เฮ้ย
ได้ปลาเฉยเลยชิบหาย
งั้นก็มินอยู่คณะเนี่ยคณะเนี่ย
ได้ปลาเฉยเลย ยังมีปลาเฉยเลย
มันงงเลย
ยังมางงเลย
กำลังทิ้งเลย
กำลังนั่นเลยกำลังเล่นอยู่นั่นเฉยๆเลย
กำลังทิ้งเลย
ข้ามฝั่งปะเนี่ย
ข้ามฝั่งข้ามฝั่งกันแล้ว
แล้วใครจะเปิดเอา
เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวค่อยเดินไปดูสั่งปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
พายเรือมาก็ได้พายเรือมาพายเรือมา
สวยไหมสวยไหมสวยไหมเมื่อกี้
สวยสวยเลยได้ปลาด้วยอ่ะ
งงไหม
เท่เว้ยได้ปลาด้วย
ตัวใหญ่นะ
ใหญ่เนี่ย
รู้ปลาช่อนเมื่อกี้วิ่ง
นึกว่าช่อนเมื่อกี้
พี่ต้นบอกว่าห้ามห้ามปล่อยห้ามปล่อยอ่ะโอ้ย
เอ้ยเอาไหมนึกว่าหวานบนคันนา
น้ำมันอยู่บนดุกเนี่ย
หวานบนคันนาดิ
เอาอะไรแย่งกันแล้ว
ยังกันแล้วยังกันแล้วได้ปลาด้วยยังกันแล้ว นะ เขย่าเขย่าหน่อยเขย่าเขย่าหน่อยให้มันออกจากหลุมให้มันออกจากหลุม เขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยมาจริงเฮ้ยมาจริง
ต้น
ติดเรียกแผลพันขา
ไอ้มันขาอีก เดี๋ยวไม่มาที่ท้องกันที่ท้อง
ไอ้เหี้ยไว้
คนโดนจับไปสองแล้ว
มันจับไปสองแล้ว
มันเด็กเอ็นเนาะไอ้เหี้ยมันหีพังหมด
เฮ้ยเขากล้องเขากล้อง
อ๋อเขากล้องดีกว่า
ทำนี่ หีพังเลย
หนักกว่ากูอีกหน่อยดิ
หีพังเลย เฮ้ยโดนไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไหม
ดึงเร็วๆดิพี่ต้นดึงเร็ว
เฮ้ยมี
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ค่อยหายเหนื่อยหน่อย เบิร์ดจะเพิ่งทำหน้าเขาดิ
รออยู่เนี่ย
โอ้
มาเลย
ไม่คุยกับพี่อะไรแค่นี้
เอามาเอาหยิบเชือกผมไหม
ดึงเข้ามา
เอา
เดี๋ยวนะ
โยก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 
ปกติตรงนี้ไม่ดี
เอา
เอาเร็ว
หนึ่ง
เนี่ยปลาขึ้นอยู่ข้างหน้าพอดีเลยอ่ะโอ้
สองสาม
เอ
พอดีเลย
อพอดีเลย
ขึ้นตรงนั้นพอดีเลย
เอาต้นต่อเลย
ไม่มีที่อะไรกันแล้วตอนนี้เอาให้หมด
โดนไหม ไม่โดนต้นเอา ใครจะโดนนะ
ใจเย็นใจเย็น ชน ชนบุรี ต้นเราโผล่เลย
โดนไหมหมดแล้วมั้งแฟนหมดแล้วปะ
ไปแล้ว
ยัง
เกมหมดแล้ว
ยังไม่ถึงตรงนู้นเลยนะ
อ๋อถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วก็วนกลับมาเอานี่
ดูตะไคร้
ทีเดียว หรือจะ
วัน
เอา
เฮ้ย
เอาตรงกอหญ้า
เอาดึงอย่าเพิ่งบอสอย่าเพิ่งกันไป
มันนอนหลุมอ่ะ
เอาพี่ต้นหนึ่งเชือกยาวอย่างเงี้ย
ต้นเชือกยาวเหมือนกันไง อ้าวเฮ้ยเร็วรีบรีบเข้าไปเดี๋ยวมันหาย
สีป่ะ
โดนไหมโดนไหม
โดนต่อดิ
โดนขอดโขดปูไอ้โขดนั่นน่ะโขดดิน เราทำมาต้นกิ่งไม้
โดนไหม
ได้ป่ะ เฮ้ยสีอะไรวะ
ติดอะไรวะ
คนแรกเลยนะติดต่อเนี่ย
ครอบเลย
ที่ไหนแล้วเนี่ยคันเบ็ดชัดๆเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหข้างเบ็ดเลยมาข้างเบ็ดเลย
แม่งลอยมากจริงอ่ะ
วิไข่ปิงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยเต็มเลย
ไม่มีปลามีปลามีปลาสองตัวสองตัว
นี่ไง มา มา
จริงด้วยแล้วก็บอกว่าตรงนั้นจริงด้วยไอ้ตรงนั้นตรงหญ้า
มา
เจอเลย
มา
ตัวหญ้าจริง
มาที่หายแล้วต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดิ้นเลยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดเลยกระโดดสู้เลย
อย่าเพิ่งมาดิ
เอา หลายตัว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 
โอ้โหฝูงครับ
ยกฝูงไหมยกฝูงไหม
ยกฝูงครับ
โอ้ยโอ้โห เกินสุดยอดสุดยอด
แม่งนอนแอบอยู่ตรงนี้เองอ่ะ
โอ้ยอะไรยังแก่ต่ออยู่เลย
มันนอนแอบอยู่
มาใกล้ๆหน่อยก็ไม่ถึง
เอ๊ะ
มันนอนแอบอยู่นี่เองนะเบิร์ดนะ
แอบตรงนี้นี่หว่า
ถึงว่ามันตกใจเรา
ตรงกอหญ้า
ลอยแรกหน่อยไงล่ะ
ไอ้เขาที่เป้าถูกแล้วไอ้ตัวทอมนี่แหละ
อ๋อไม่เกี่ยวกันเลย พี่ต้นโดนอีกแล้ว
ตัวทอมตะกัดดาวรุ่งนี่หว่า
สกัดดาวลูกพี่ต้น โดนเป็นคนแรกเลย
ตะกัดดาวรุ่งนี่หว่า มีไหมมีไหม เฮ้ยมี
พี่เบิร์ดไปก่อนพี่เบิร์ดไปก่อน
อ่ะ เอ
เออ
อเอ้ยสองตัวสองตัว้
โอ สามตัว
สองตัว
ต้นเร็วต้นเร็ว
สองตัวเร็วๆตัวใหญ่เร็วๆตัวใหญ่
มา
โอ้ยรอฟรีเลย เอา
มันไหวเฮีย
ตรงนี้มันกว่าตรงนี้โอเคเลยดีนะเรามาถ่ายตรงนั้นเซลล์มา
ไอ้เบิร์ด
ไม่มันก็ไม่แวะมาเลยฮะ
ไม่ได้แวะมาเนี่ย
มันอยู่ตรงกลางคณาพอดีนะ
พี่ต้นเร็วขึ้นเป็นฝูงเลย
โอ้ยกูยังไม่ทำเลย
กูยังไม่ทำอะไรเลยต้นใหญ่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 ไหม
เอาแล้วกูเอามั่งกูเอามั่งมา
แล้ว
ไป
ของเราสูตรเราเร็วอยู่แล้ว สูตรพี่จังมาเร็วอยู่แล้ว
เฮ้ย
เออ
เอากูรออยู่
เราทำต่อเลยทำต่อเลย
ไม่ตรงยากพอดีเนี่ย
ดึง
เราทำตรงหญ้าเลยพอดีเราทำตรงหญ้า
โดนนะโดนอยู่แล้ว
ต้องมีบ้างแหละ
โดนนี่ไง
โดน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 
ดึงเร็วดิดึงขึ้นเลย
เออ
กูเมื่อยปวดปลายเนี่ย
เฮีย
สองตัวเลยดีกว่า
เอ้ย
โอ้โหมึง
กูไม่ปวดปลาเลย กูไม่ปวดปลา
พี่เบิร์ดอย่าดึงไปตรงนั้นน่ะ
โดนไหม โดนโอ้โห
ไม่รอด
อยู่ตรงกลางหมดเลย
ตัวเล็กกว่าตัวเล็ก
เอาก่อนนะ
เอ้ยเอาเลยเลยนิดนึงต้นเอา
ตอนนี้ต้องออกไปเนี่ย
โดนไหมโดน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 อุ้ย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 
โดนเยอะนี่
มาแล้วอุ้ยเอา
สามตัวสี่ตัว
มา
ตัวใหญ่ด้วยนี่
ไหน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  ไหนวะโอ้โอ้
สวัสดีครับมาสรุปกันนะครับก็วันนี้ใช้แหฝรั่งตา2 เซน 6 ศอกอ่ะผลงานที่ได้นะเป็น
โอ้โห
โอ้โหปนินครับ
พี่ต้น
วันนี้
เมื่อก่อนพี่ต้นไม่เคยหาได้เยอะขนาดนี้ครับ
ปากกดี
ไม่เคยอ่ะไม่รู้ว่าหน้าบ้านตัวเองมีปลาเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ไม่เคย
ก่อนได้เยอะขนาดนี้ ไม่รู้เลยใช่ไหม
เออ
อันนี้ต้นใหญ่เรามาเลยแพระเบิดเลยนะแพระเบิด
เยอะนะ
แพระเบิดแพระเบิด
ฉายาใหม่พี่ต้นระเบิด
แพระเบิด
มารอบไหนต้องมีเหตุการณ์ทุกรอบนะครับ
ต้องมีเหตุการณ์แปลกๆตลอด
แต่นี้หนักสาหัสเลยแผ่นระเบิด
แพระเบิดเลยต้องใช้เรือเหล็กเลยทีนี้
นะ
อืม
กลับมาลงแพซะหน่อย
ใช่
อดเลยก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมเจอกันครับ
ไปครับผมไป
ไปแล้ว